กราบสวัสดีครับ เอ่อ ฟ้าร้องอยู่หลายวันนะฮะกว่าจะตก วันนี้เป็นฝนแรกนะฮะที่ตกหนักสักหน่อยหลังสงกรานต์ ครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ ครับ ยินเสียงฟ้าร้องชัดเจนมากเลย ครับ ก็ให้ท่านดูนะฮะเม็ดฝน ก็ บ้านผมคงอีกไม่นานนะฮะก็คงจะไหว้ปู่ตา ศาลปู่ตา หลังจากนั้นก็ชาวนาก็คงจะ ไถและก็หว่านกล้า ครับนี่วันนี้เก็บภาพนี้ให้ดู ครับว่าฝน ตก ครับผม ครับ ก็ดีฮะได้ระคายความได้ ละลายความร้อนมั่ง เพราะร้อนมาหลายวัน ปีนี้เป็นปีที่ ไม่ไม่ร้อนเท่าที่ควรนะฮะทุกปีนี้จะร้อนจนกระทั่งผิวนี้ เหมือนกับจะไหม้ เราไปไหนเป่าพัดลมมา ก็มาเจอ ลมร้อนจากจุดที่พัดลมเอามามันก็ร้อน แต่ปีนี้เป็นปีที่ ฤดูร้อนเหมือนกับฤดูหนาว ครับผมคิดว่าปีนี้ฝนมาเร็วนะฮะ นี่ฮะมา มาได้เร็วมากเพราะ นี่ฮะ ก็เมื่อคืนวานนี้ก็ ฟ้าร้องอยู่นะฮะจะตกก็ไม่ตก แต่วันนี้ก็ตกเนี่ยท่านได้เห็นนะฮะ คือเมฆ คลุม ทั่วท้องฟ้าเลย เนี่ยฮะ บ้านผมเป็นบ้านสวน อยู่ทุ่งนา ครับ นี่คุณพ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้สารพัด พันธุ์นะฮะ ก็เลยได้รับอานิสงส์จากท่าน ปีนี้ผลไม้ไม่ดกครับ มะม่วงพันงามเมืองย่าปกติจะระโยงระยาง ผลจะเต็มต้นแต่ปีนี้นะฮะท่านดู เราสามารถที่จะ เอ่อ ไม่มีผลผลิตเลย ครับผม นี่ฮะฝนก็ ลงเม็ดตกเข้ามา ครับ นะฮะก็ท่านจะได้ยินเสียงฝนชัดเจน นะครับเสียงฟ้าร้อง กระหึ่ม ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม